วันนี้เนี่ยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ
ครับ
การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ FIFA Online 4 นะครับผมก็รายการ EA Champion Cup Autumn 2020 ก็รอบนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็น 4 ทีมของไทยเรา
ครับ
จะพบกับ 4 ทีมของเวียดนามนะครับ จึงต้องเกิดเป็นวันนี้ขึ้นมาครับก็คือ Draft Day นะหรือว่าเป็นการสร้างทีม 4 ทีมไทยพบกับ 4 ทีมเวียดนามนะครับ
นาบี้หลอกมาสวย นาบี้หลอกมาสวยคืนมาลุกุลิตครับกุลิตคืนมานาบี้ในกรอบเขตโทษยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหโอกี้ครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วโซคราเตสหนีมาสวยแล้วล็อกยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
ไม่ล้ำหน้าเปิดมาติดนิดนึงเอาแกเรเบลพักบอลลงได้แล้วเข้าซ้ายจ่ายด็อกบาเข้าขวายิงเอาแล้วครับ
โอ้โห
จ่ายเข้าช่องมาคิมมิชเนมา มาด้วยความมา เพลนี้สำคัญครับ3แต้มหรือ1แต้มตัดสินกันที่เพลนี้ครับสุดท้ายจริงๆแล้วครับคริสโตโรนัลโดให้ปอกบาลูกโลโอ้โหสุดยอดครับมาตะเข้าสุดๆครับนี่ครับ
เอ็มบัปเป้คืนมากริสมันแล้วเปิดมาเสาสองมงย้อนเรียบร้อยซอนเฮืองมิน
แล้วเลวานไหลมามากิทยาล็อกแล้วยิงโอ้โห
แต่ว่าต้องบอกว่าทัวร์นาเมนต์ใกล้จะจบเข้ามาทุกทีแล้วนะครับวันนี้เป็นรอบน็อกเอาท์แล้วนะ
ยกสวยครับป๊อกบาหลุดครับป๊อกบาหลุดแล้วยิง
เรียบร้อย มาแล้ว
ให้มาช่องนี้ยูเซ ไอประคองเรียบร้อยครับ ยูเซ MS Chonburi พบกับ IDD eSport นั่นเองครับ
MS Chonburi เสื้อสีน้ำเงินนะครับส่วน IDD เสื้อสีเหลืองครับ เอาเลยครับ
เกมเริ่ม
กลางบล็อกปาซีดานหลุดมายิงเรียบร้อยเลยครับ
เอาครับ
เปิดมาที่เจแดนซานโช
โอ้โห
ลึงย้อนมาให้กับซีดินซีดานเทิร์นแล้วก็โอ้โหเขาสองตัวซ้ำมาแล้วครับโอ้โห
ล้ำหน้าครับโอ้โห
อาสติล ย่องมาแล้ว
เรียบร้อย
มาโค้งลอย
โอ้โห
ไหลมาโชว์บอลทางหลุยสูเล เล่นสั้นคิมิช เปิดมามาเข้าทางอินเตอร์บี้จะมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห3ประตู มันจะได้จบหรือไม่โรนัลโด โดนจิ้มโอ้โห หลอกนิ่มๆเลยครับ1-0ที่ โจชัวคิมมิด
ริมเส้นแล้วนาบรีเปิดมาก็ลอยได้โขกหลุดเสาจังหวะ2ซ้ำเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห เรียบร้อย
จบเกมครับเป็นอันว่าครูเซฟทำได้ครับ MS Chonburi ครับคว้าแชมป์ EA Champions ครับ 2020 ไปครองครับ